สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้ สบายดีแม่ สบายดีป้าลุง มากินข้าวนำข่อยเด้อ จะมาป้อนข้าวเด็กๆ เบิ่ง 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 แม่ป้อน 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 ป้อนเด้อ อาบุญเอ้ย กินข้าวลูก กินข้าว โชคเป็นไง กินกี่ดอกเด้อลูกเด้อ กินใส่ข้าวได้เด้อ นี่ก็อยู่เฮือนกับเด็กๆ บัดนี้ พ่อแม่ไปเฮ็ดงานแล้ว ค่ำจะค่อยมา เพิ่นก็กินเด้อพี่น้อง อยู่พุ้นเขาก็เลี้ยงข้าวสามคาบ คือแม่จีดว่า แต่ว่าของกินหลายคนเนาะ คนโรงงานมันเต็มอยู่ บางทีก็กินก็บ่อยากอิ่มแน่ บัดมาเฮือนบัดเห็นความอยู่ความกินของพ่อแม่แต่งเมียนบัดกินอีกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าอันนั้นดอก อันนี้ บุญเอ้ย เออ นี่ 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 แม่บ่ทันใจได้ หายคนนั้นงับลานญาติกันเลยพี่น้องเอ้ย ทุและอีหล่าทุและอีหล่าทุพุ่น ทุป้าลุงก่อนไว้ อีหล่าทุป้าลุงก่อนไว้ ทุ เอ้ย โทรศัพท์ โทรศัพท์นำ มุก เออ มุกมากินข้าวไป มุกกินบ่ข้าว ฮะ มุกนอนแล้ว ฝนตกพี่น้องหมดคืนเลยเนี่ย ก็ครึ้มอยู่ รินอยู่เยะๆ อยู่ฝน หลานอยู่บ้าน โอ้น้อยก็ยังบ่มา โอ้ ขออนุญาตก่อนเด้อ กินข้าวกับทอดไข่ ปิ้งปลาส้มกับแจ่วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันหยัง เออ ไม่แล้ว เออ หมาบ่ อันนี้โมเอา อ้ำ อ้ำ โชคกะอ้ำ เอาลูกเอา ป้อนข้าวหลานตอนเช้า 6 โมงไปแต่เช้า โอ๊ย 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 ความแนะนำสิ เออ ไอ้ตุ๊กตาดูเด้อ เด้ เตะบานแล้ว เตะบานแล้ว เอาบานไป กินน้ำ กินน้ำ เค็ม เค็มหมด เออ อันเนี้ย เออ ข้าวนั่นแหละ อันนี้ โชค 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 บ่เล่นลูก บ่เล่น มากินข้าวเร็ว อาเมียน อาเมียนเนี่ยของลุงนะ ของลุงด้วยค่ะลูก เบิ่งเบิ่ง แม่สิเอาใส่ปั้น แม่สิปั้น ปั้น ปั้นใส่นี่ บ่กินมันเค็ม โชค อาเมียน ลุงตีได้ ลุงมาน่ะ ไปหลิ้นของลุงเหม็นเด้อ อันนี้นี่แม่ปั้นใส่นี่เด้อ แม่ตักใส่ติบข้าวนี่แม่จับกินเด้อลูกเด้อ โชค อีลุงมาแล้วหาลุงเหม็นมาแล้ว สิตีหาเมียน เร็ว ลุงเหม็นมาได้หาได้ของเหม็นเด้อ อย่าลิ้น มากินข้าวเลยมาแม่ เออ นี่ นี่ กิน กิน นี่แม่ให้ปั้น เป็นปั้นให้ เห็นบ่นี่ อันนี้ นี่ อีหล่ากินนี่ โมกินไหมลูก เด้ เออ อันนี้ นี่ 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 ลุงมา ลุงมา อย่าเล่น มากินข้าว กินข้าวไวๆ โอ้ย เต็มปากแล้วหมดแล้ว โง่บักนำโชคบ่ได้กินเบิ่งโชค ไปกินข้าว ไปกินข้าว ไข่ต้มกะต้มเมี่ยน มื้อนี้ต้ม มื้อนี้บ่แม่นทอด โอ้ย ตกน้องเลยเนาะ ไล่กันเลยเนาะ ยับก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าลูกหลานตก ปั้นนี่นะ แน่ คายเลยโชคนี่ได้ อิ่มแล้วว่าจังคายน่ะ คาย โชคอิ่มแล้วว่าโชคคาย นี่ นี่ กินนี่แม่ปั้นแม่นให้เห็นบ่เนี่ย มานั่งลงพี้ มากินข้าวพี้ ก่อน กินมานี่ อันเด้ เอาไปป้อนหมาแล้วบาดนี้ มา มา มากินให้มันแล้วมันทั่วนี่ กินอิ่มนี่ มาเพื่อให้น้องกินนะนี่ กินดีๆ แม่ลูกนางกินยา อย่าว่าอย่าให้มันมานะเจ๊ ข้อยสิตีทั้งคนตีทั้งหมาแหละมื้อนี้เบิ่งคักแล้ว เออ เอาน้ำไป น้ำไป ข้อยไปนี่ก็หมาก็กินแล้วนี่ กินใส่ข้าว ผมไปเอาไม้มาตีหมาไว้ เอาไม้มา ผู้คอยผู้มาตีหมาไว้ คนนี่หมานี่ เออ เบิ่ง ตีทั้งหมาเลยมื้อนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ตีทั้งคนทั้งหมาจะใช่แล้วมื้อนี้ ไปหมดแล้ว อิ่มแล้วบ่ กินข้าวอิ่มหมดแล้วบ่ ตีมันโลด ตีมัน เออ ตี ผมบอกให้ตีไปดึกใส่ อิ่มแล้วกินข้าวนี่ ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้อง อยากไปเลาะหาเห็ดหาหอนก็มืด ฝนตกแย่ๆ อยู่ ฝนตกอยู่หมดคืน หากบ่แฮงดอก คือเปียก คือดีไปยากอยู่ยาก บ่ได้ไปทางใด อันนี้เด้ เตะจอกน้ำนะ อันนี้ลูก อ่ะ อิ่มยัง อิ่มแล้ว เออ กินน้ำซะ กินซะ บุญกับไหน ไปเอาเลย ไปบุญเด้
กิน
เอิ้นบุญมากินข้าวไป
ข้าว
เออเอิ้นบุญมากินข้าวไป
น้ำ มัม
ไปเลยพี่น้อง คือสิอิ่มละ พากันไปมันละปกมันละกินน้ำละ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย